นี่ก็คือตอนที่เพิ่นบบมักถ่ายคลิปพี่นอ้องเลยนี่แหละสาเหตุที่อ่าวอยากถ่ายคลิปรอบนี้นะขี้เกียจเลยเนาะแบบวอยากถ่ายคลิปลเลยเฮ็ดอันน่ะแกงน้องใหม่เลเนาะพี่นอ้องคนใดที่อ่าสนใจก็ติดต่อมาได้เด้อพี่นอ้องทายให้บบแขงดอกเ,อเดี๋ยวมาเบิง้งตอนนี้ก็น่าจะ มีปานใางอย่างพี่นออ้องเลยที่ใจเฮดกินหรือเบอร์หรือว่าเบอร์ปานใดแหละคอยเบิงโซมซีเนาะเป็นจะถ่ายเนาะให้ว <c oughs> ไ,ไ,ไปจะถ่ายให้เรื่องถ่ายกับก็ <c oughs> เ,เลยม,มึงก<อ>ลัมม่งเข้าใจของอะไรว่าซิเกีียวเขาเลยพี่น้ <c oughs> องเลย ไม่นี่ฮะแต่ว่าฝนตกดินเลยกับก็ค่อยได้แห้งแต่ว่ามันตกสำเนียงก็เกี่ยวบดายนะพี่นาะเขาซุกเบิดเลยยามน้นำแรงก็สามโมงสี่เข้าสี่โมงแล้วนะพี่เนาะอยู่นา ดีพอเปพี่น้องสงบายดียามแรงๆงพี่น้องเลยฝนตกเบินมืออลไรพี่น้องอะยรมาเนี่ยม่ดีไปทางไหนเนาะ,ะมาเก่งเราใหม่กินแรงใหม่ลมแล้วก็มีเฮ็ดน้ำเลยพี่น้องอะยนี่นี่ก็คือตอนที่เพิ่นบอมักไทยคลิปเหตุที่อ่าบุญยากษ์ไทยคลิปรอบนี้นะปกติฮน กปกติหันอยากได้ทางใหญ่ทางยาวแต่ตัวนี้หันเป็นว่าขี้เกียจเลยเนาะแบบวัย่ายคลิปลเลยเฮ็ดอันน,ะน่ะเกองหน้าใหม่นี่แหละเนาะพี่นออ้องพอได้ที่สนใจก็ติดต่อมาได้เด้อพี่นออ้องค่าบ่แพงดอก, <c oughs> กค่าให้ก็ประมาณนี่แหละพี่นอ้องไงยบ่แพงดอกต่อคนหนึ่งนี่แหละ ใจก็ติดต่อมาได้พี่น้องเลยก็ยูยังน้อยอยู่ประมาณสิบเก่าหรือว่าสาวปีนี่แหละเนาะโต๊ะขาวบริไปใส่นี่ก็คือไก่พี่น้อง,งเลยม,มาเบิ่งกันนี่ไข่เลยโอ้ว้าวน้อยน้อยเหต้องน้อยดิบปทอดกิน มันห่วงไทยมาในพี่น้องเลยพี่น้องเลยเบิกเงามาเดา๋ยวมาเบิงตอนนี้ก็น่าจะมีปัญหายอย่างสุดๆพี่น้องเลยก็มาเบิงเพื่อนบอกว่าเห็ดเนาก็ซื้อเพื่อน่าเนาะเดี๋ยวมาเบิง ปลามองว่าเพิ่นสิถีจใจเฮ็ดกินหรือบอ่หรือว่าบ่ปานใดแหละคอยเบิ่งโอมซี่เนาะน <c oughs> ี่หน้านี่แหละนะพี่น้องเนาะน่าจะตอนนี้ก็น่าจะบ่ปากอีหยังแน่เดี๋ยวเบิ่งเบิงเบิ่งเบิงซิวเอ่อพีเจก็มองหน้าน่าจะมันบอกว่าเดี๋ยวกูเอามีดฟันซะบ่มันว่าเนาะน,นี่โอเคเดี๋ยวตอนนี้ก็ เ็ปกินก็น่าจะหันหน้าไปทางใหม่นี่ก็น่าจะเป็นนาเมิดจุดเมิดเพราะว่าเพิ่นว่าแกงเห็ดแล้วก็เฮ็ดอีกอย่งยางสยามนี่แหละน่าจะบอมักอีกยังประมาณนี้แหละเนาะแทนว่าคลกฝนก็ตกไปใช้กบับบ่อใดลักษณะตอนนี้ก็น่าจะสิงไฟเห็ดก็น่าจะบอ่อเห็ดอีกยังประมาณนี้แหลนะนาะเพื่อนเนาะอัน แกงน้ำงไม้แล้วว่ามันสีแซ่บสำมได้นะพี่น้องเนาะนั่นเน๊ะเรื่องม่ถ่ายเก่าก่อนเลยมุดกลางมะพี่จัยของอะไรมเพิ่งเกิดเออดมาไหนกับตุ๊กตุ๊กม่ถ่ายเก่าเหมือเนอไม่ถ่ายเราจะไม่เอาเลยลือดาราเออเนาะแบบนี้ก็มี เห็พี่น้องเทะเหนงมเอยืนเดเหสาเหตุที่เพื่อนโบไฮถ่ยก็คือได้พัวหม่พี่น้องเลยว้าว โม่บอกเกิลสาวไปปีนี่เลยอันเดี้โอ้ใสรเฮ็ดบดเดี่ยน,นี่พี่น้องเลยแม่นบ่ไปเฮ็ดยังนี่้ดีแ่บแล้วเกงดำมาใหม่ก่อิใไซประดุกนั่นพี่น้องเลย,ยตกได้ตกดีเนาะพี่น้องเนาะประยุดบย่อนเลยตกตั้งแต่เมื่อวานนี่ cà pá mát này lẽ xì hang cà bò hang chế ye hết chưa vui à? à, rồi đang chặt à, này rồi, bơm nó, ngày ngày mới rọc rèn, xếp bố ấy,

มันจะถ่ายดอกแล้วไปอยู่ถ่ายให้มือบ่ครับบวบใส่กับน่อหม่พี่น้องว้าวสวยงามๆเลย ว้าตกเบิดเลยบรรยากาศโคตรเสาเลยพีเน้อง ยากาศที่ยังฝนตกเนาะพี่นะ้องเนาะยังฝนตกอยู่ตอนนี้ก็ได้เข้ากันสุกเบิดนี่หุ่งเบิดเลยเนาะเฮ็ดเบดพี่พน่องเฮ็ดเบดก็ซีจใส่กับแกงลงม้อันนี้ก็คือผักแยังหอมดอกผักอีแยงเงาฟ้าแดงขำลงมานี่บลิงบลิง ไปปลาดุกตัวหนึ่งมองกประมาณห้านิ้วเนาะใหญ่ดูบานนอกของนาเข้ากันนี่เลยพี่น้องเอ้ยไม้มียังหรอเนาะจิ้มกันเลยทุกมือ นะฮทุกคนถ้าทุกคนต้องคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดซับเป็นกำลังใจให้สองจากบานณาในกานในโรงในเดอ้อพี่น้องเดอ้ออยู่หน้าตอนนี้จบคลิปพี่น้อง let's go